คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทย ช่อง เก้า และช่องตลาดหลักทรัพย์ ประจำวันศุกร์ ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับถ้าชอบสูตรคำนวณแอดขอคนละหนึ่งไลค์ หรือถ้าแนวทางใช่ แอดขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปนานๆ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ สาม นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สามเก้า สี่เก้า พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถสมัครมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ